อันนี้ shelter อันนี้ go to shelter ต้องไปฝั่งนี้ถูกแล้ว ฝั่งซ้ายนะครับ shelter นี่คือกลับบ้านนะท่านผู้ชมนะ อ่าเออเป็นเปิดไฟฉายอันนี้ไปตรงนี้เป็นกระโดดแล้วกด spacebar นะครับ มีซอมบี้หนึ่งตัวนะครับ ทางที่ดีผมควรเข้าตอนที่มันหันนะ ตอนนี้มันมีซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะหันนะครับ เดี๋ยวให้มันหันหลังก่อน โอเค มาละ สับเลยอื้อ เยี่ยเยี่ย โอ้ยจะแตกแล้วขวานเราคุณดู
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม คอมพิวเตอร์นะครับที่มีชื่อว่า Into the Dead Our Darkest Day นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเกมเหมือนกับตัวเกม The War is Mine นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแนวแบบว่าเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชมนะจากโลกที่มีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเออ เฮ้ยลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนั้นมีเป็นเกม demo อยู่นะครับเออสำหรับใครที่อยากจะไปหาโหลดมาเล่นนะครับ ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะเออ ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับอ่าก็หลักๆ ก็เกมนี้มันจะเหมือน The War is Mine ผสมกับเจ้าตัวเกม State of Decay นะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันเลยนะครับอืม นี่ อันนี้เราก็ย้ายที่อยู่มาแล้วนะจากอ่า shelter แรกนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยตรงนี้ซอมบี้เต็มเลยว่ะ โอเคนะครับเราสำรวจดูแล้วน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราย้ายมาที่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอสร้าง barricade เพิ่มก่อนนะครับ เราสลับตัวได้นะ สลับตัวก็จะเหมือน State of Decay คือ status แต่ละตัวจะต่างกันไปนะท่านผู้ชม ใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่า skill อะไรพวกนี้นะ คือตัวป้าเมื่อกี้เนี่ยแกจะเก่งเรื่องอ่าทำอาหารนะครับ แล้วก็ อ่า craft ยานะท่านผู้ชมนะอืม ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเก่งในเรื่องของการลอบฆ่า stealth นะครับ ไปขโมยของอะไรพวกนี้นะอืม นี่เห็นไหมเราสร้างที่คงที่ craft ของอะไรพวกนี้ได้นะครับเห็นไหมเออตึงจัดนะคนดูอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะ move ต่อไปเลยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้สามารถต่อจอยเล่นได้นะครับอืมผมจะ move ต่อไปเดี๋ยวผมให้ป้าแกแบบสร้าง barricade barricade จะอยู่ฝั่งขวามือนะคือ barricade คือเป็นอ่าสร้างกำบังที่อ่ะยิ่งยิ่งค่ามันเยอะก็จะยิ่งดีนะท่านผู้ชมนะเออค่าน้อยก็จะโดนซอมบี้บุกได้ไวอ่ะทีนี้เราย้ายมาจากนี้นะตอนแรกเราอยู่นี้นะอันนี้เราย้ายมาถึงนี้นะท่านผู้ชมนะเออเห็นไหมเราย้ายมาแล้วโอเคอันนี้เราปลดล็อก workbench กับ barricade ได้นะครับ จริงๆในเออเปิดเปิดปลดล็อกพื้นที่ workbench เฉยต่อมาเราจะไปที่อื่นบ้างนะครับอ่าเราจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะโอ้ซอมบี้เป็น medium แล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกไปสักที่หนึ่งเอาอาวุธนี้เข้ามาแล้วก็อันนี้เข้ามา เอามาสองอย่างนะครับ ไป go to เลยครับกด R นะฮะ Let's go รับรองว่าซิ่งแน่นอนเกมนี้โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะ What the heck ซอมบี้เยอะจัดเลยแถวนี้ <coughs> อย่า เอาเว้ยเอาเว้ยซอมบี้อย่างเยอะคนดูทีนี้ไปตรงไหนวะนี่ที่เรามานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นกลับบ้านเรา เราต้องไปฝั่งนี้ อ๋อนี่ shelter นี่ go to shelter ต้องไปฝั่งนี้ถูกแล้วฝั่งซ้ายนะครับ shelter นี่คือกลับบ้านนะท่านผู้ชมนะ กลับที่พักเราอ่ะคนดู shelter shelter ไม่ใช่ shelter mask โอเค กดคลิกขวาเป็นแบบลิงนะท่านผู้ชมนะ อ่าเออเป็นเปิดไฟฉายอันนี้ไปตรงนี้เป็นกระโดดแล้วกด space bar นะครับ โอเค ลองดูก่อน มีซอมบี้หนึ่งตัวนะครับ ทางที่ดีผมควรเข้าตอนที่มันหันนะตอนนี้มันมีซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะหันนะครับ เดี๋ยวให้มันหันหลังก่อน เย่ มาละ สับเลยอื้อ เยี่ยเยี่ย โอ้ยจะแตกแล้วขวานเราคนดู ตรงนี้เข้าไปได้ไหมวะ มืดตึ๊บเลยอ่ะอุ้ยแดงอย่างนี้ซอมบี้น่าจะเยอะคนดูถ้าแดงอย่างนี้ <laughs> ไม่น่าเข้า ขึ้นไปด้านบนก่อน เบลอเบลอเหมือนเธอเหมือนเบลอไม่รักแถบ เอลุงแกคงไม่มากัดเราหรอกนะ นี่มีหน้าต่างฝั่งนี้นะครับ หาดูก่อนโอเคอันนี้มันเขียนบอกอยู่นะ remain calm เอ remain calm โอเค นี่เรามาที่อพาร์ตเมนต์นะตอนนี้ โอ้โห ซอมบี้หลายตัวเลยตรงนี้ เปลี่ยนอาวุธก่อนเลยดีกว่า กด Tab นะครับแล้วเปลี่ยน ผมจัดไอ้ตัวนี้ก่อนนะกัน ปั๊บนี่ ปองปองปองเฮ้ย โคตรตึงโคตรตึงโอเคหาของตรงนี้ครับ โอ้ซอมบี้แถวนี้แบบเยอะจัดเลยนะคนดูผมบอกเลย โซนเนี่ย โอ้โหลงไปข้างล่าง ยากอยู่ยากอยู่ตรงนี้ นะขอขึ้นไปด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้นี้เราเปิดเข้าไปเราอาจจะได้ของก็ได้นะแต่ผมมาสำรวจดูหลายๆที่ก่อนนะครับ กด control น่าจะเป็นแบบย่อง ซอมบี้เป็นจากไหนวะจากข้างล่างนะครับ โอเค ลิงก์ก่อนนะครับ วอตันแท็กซี่โอเค เฮ้ยโอ้โหพอกดลุกขึ้นมาปุ๊บมาเลยนะ ลุกขึ้นมาปุ๊บมาเลยนะมาเลยนะ โอ้ อืออือ อือ โอ้ยโอ้โหได้บวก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 โอ้โห พอดูเราเราเหมาะสำหรับการย่องมากกว่านะอย่างนี้ เอ โอเค มาจุดนี้ก่อนลงก่อนครับคุณดู เฮ้ย เราเหมาะสำหรับการย่องมากกว่านะผมบอกเลยไม่ควรไม่ควร ไม่ควรวิ่งแล้วกดชิปปุ๊บเรียบร้อยหายนะบังเกิด เอ๊ลงดิลงดิ อ้าวลงยังไงอะ อ๋อกด E โอ้ยสไลด์บันไดลงทับ บากอะ นี่มันก็ยืนยืนงัวงัวนะ <laughs> โอเคตัวนี้ ถ้าเราเข้าไปเมื่อกี้นี่แดงเถือกเลยผมไม่อยากเข้าไปเลยนะ โอ้ไม่ได้คราฟไอ้ตรงนี้มาปลดมานะท่านผู้ชมนะ โอเคนี้อ่า head back to shelter นะผมควรกลับไปซ่อมของดีไหมวะคนดู อ่ะกลับไปสักหน่อยละกัน กลับมาก่อนนะครับผมว่าไม่ไม่น่า work นะอย่างนี้ ซอมบี้มันเยอะเกินนะครับได้มาแค่อาหารนะ เอ barricade เราลดเลย ผมกินอาหารก่อน อาหารไม่ควรกินเยอะนะกินเยอะเกินไปก็ไม่ work เดี๋ยวผมจะ เอาไอ้ตัวนี้ละกันเนี่ยมันอยู่เฉยๆมันไม่ได้ทำอะไรนะครับป้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ป้าคนนี้มา craft ของเพราะว่าเหมือนจะมีปลดล็อกรถด้านหลังได้ตรงนี้โอเค craft ก่อนหนึ่งอัน ที่นอนทีละอันใช่ไหม ดูดิ เอไม้โอ้นี่อาหารนี่ไงเออ น่าจะแหลมอยู่นะแต่อาหารเรามีอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยอยากจะ craft นู่น craft นี่มัน เฮ้ยโอ้โห weapon workbench เอาเลยดิปืนนี่สวยป้าจัดมา สลับตัวครับทีนี้ ผมกลับมาใช้ยานะยานี่ควรกลับมาใช้ที่นี่นะครับคนดู Medikit healing โอเค ที่จริงเราไม่ติด start plan เหรอ ที่จริงเราไม่ติดไม่ติดพิษเราไม่ควรใช้ยานะเอาจริงๆ <laughs> ผมเบื่อไปใช้ไม่เป็นไรนะครับ กลับมาก่อน ดูของตรงนี้ดิอ่า โอ้ยมีเปิด map ใหม่นะ arcade ตรงเนี้ยซอมบี้ก็ medium นะ อ่าเดี๋ยวผมไปโซนนี้ที่เดิมเพราะว่า ผมยังหาของได้ไม่นั่นนะ โอเค โอ้อันนี้ก็ใกล้พังแล้วว่ะ เอาอาวุธใกล้พังออกมาก่อน พกไปสามอันน่าจะไหวอยู่นะครับ ไปเฮ้ยโอ้โหลืม ไม่มีอาวุธ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรครับคนดู โอ้ชิบหาย ลืมเลยว่ามันตอนกลางคืนนี่มา ช่วยแล้ว ซอมบี้โคตรเยอะเลยแถวนี้ ลืมเลยว่ามันตอนกลางคืนนะครับ ผมหาผมโอ้โอเคของมันสลับอยู่นะครับ ได้อยู่ นี่ผมเปิดไปแล้วนะแถวนี้ ไอ้ประตูแดงอย่างเงี้ยไม่น่านะ เนี่ยประตูแดงเถือกอย่างเงี้ยผม <laughs> เข้าไปนี่โดนแน่ๆ นี่ซอมบี้ผมเคลียร์ไปแล้วจุดไหนที่เราเคลียร์ไปแล้วมันจะไม่มันจะไม่ลงมายุ่งกับเรานะ โอเค เอ้ยผมลืมไปว่าป้าแกยังสร้างไม่เสร็จนี่หว่าแถวนี้อุ้ยโอ้ยขึ้นได้ อุ้ยตรงนี้ขึ้นได้คนดู อ่า very good น่าจะมีของดีนะสวย แหลมจัดเลยเนี่ยโอ้โห ปลดล็อกตรงนี้นั่นเต็มเลยว่ะ มีเชสเตอร์กลับไปนะครับ จริงๆแล้วผมผมก็สามารถที่จะไปหาดูได้อยู่นะแต่มันตอนกลางคืนนะผมไม่ค่อยอยากเล่นเลย ไม่น่าเสี่ยง เนี่ยอันนี้ซอมบี้สามตัว อาวุธไม่พร้อมด้วยนะครับไม่เอา ลงมาดีกว่า อันนี้ก็แดงเถือกเลย อุ้ย เฮ้ยโอ้โหว่าแล้วมีซอมบี้จริงๆด้วย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ใส่อาวุธ อย่าโอ้โหโดนตีเออต้องไม่ต้องไม่ตุยต้องไม่ตุยต้องไม่ตุยอุ้ยเออโอ้ยติดพิษหือติดพิษ เฮ้ย อือติดพิษได้ไงวะ หายแล้วคนดู ติดพิษนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ ต้องใช้แบนเดดนะในการรักษานะ โอ้โห สวยเลยคนดู ไอ้ตรงนี้มีสามว่ะถ้ามีปืนอ่ะตัวเดียวผมยังสู้ไม่ไหวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปก่อนนะครับรู้สึกว่าผมปลดของได้แล้วเดี๋ยวโซนนั้นเราค่อยมา ค่อยมาจัดการมันใหม่นะครับ กลับไปก่อน โอ้โหโดนเลยคนดูมืดๆอย่างนี้โดนเลยครับซอมบี้ ไว้เก็บของเข้ามา ต้องใช้ยาแล้วอะไรอย่างนี้ bandage ใช่ไหม โอเคนี่รักษาการอ่า recovery healing แล้วนะ แต่ตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะครับ จริงๆผมควรให้นางขึ้นไปนอนนะในที่นอน ควรให้ควรให้ไปพักหน่อย นอนได้คนเดียวซะด้วยนะ ป้านี่ก็มามาเคลียร์แทนแถวนี้ ไหนว่าที่คราฟปืน น็อตโอเคมีจุด repair อาวุธด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันผมเห็นไอ้นี่อันใหม่ใช่ไหม repair อาวุธนี่ นี่ไง ใช่ไหม workbench level สองเออต้องหาของตามนี้นะครับ เย่ น่าจะให้ป้าไปลุยแทนนะในรอบนี้ ไหน โต๊ะทำอาวุธนี่ไงโต๊ะทำอาวุธอยู่ด้านบน barricade เราเริ่มเริ่มหนาแล้ว นี่โอเค โอ้ machete ว่ะ เอาเว้ยกับค้อนนะ ได้อยู่อย่างงี้มีตัวละครแค่สองตัวนะแต่อาวุธผมตอนนี้ก็ ไม่น่าไม่น่ารอดนะของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องไปหาไล่ฟาร์มก่อนนะครับ มีแท็กซี่นะโซนใหม่นะ อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Into the Dead Our Our Darkness Day นะท่านผู้ชม Darkest Day นะท่านผู้ชมนะเออลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นบนคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคเติง